ในคลิปนี้ค่ะจะมาพูดถึงสัญญาเพิ่มเติมของประกันชีวิตค่ะ ลักษณะเงื่อนไขเป็นอย่างไร มีข้อยกเว้นอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ มาดูลักษณะของสัญญาเพิ่มเติมกันค่ะ สัญญาเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นสัญญาประกันภัยที่มีความคุ้มครองเพิ่มเติมจากสัญญาหลักนั่นเองค่ะ เพื่อขยายความคุ้มครองให้มากขึ้น เช่น สัญญาเพิ่มเติมเกี่ยวกับคุ้มครองโรคร้ายแรง หรือสัญญาเพิ่มเติมเกี่ยวกับกลุ่มยกเว้นเบี้ยตัวหลัก หรือสัญญาเพิ่มเติมเกี่ยวกับกลุ่มสุขภาพ ค่าชดเชย หรือกลุ่มอุบัติเหตุแบบนี้เป็นต้นนะคะ เบี้ยที่จ่ายนะคะจะไม่คงที่ไม่เหมือนสัญญาหลัก จะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นอยู่กับสัญญาเพิ่มเติมนั้นๆค่ะ บางแบบก็จะมีการปรับเปลี่ยนทุกปี บางแบบก็จะมีการปรับเปลี่ยนทุกๆ 5 ปีแบบนี้เป็นต้นค่ะ เช่นนะคะ เราทำสัญญาเพิ่มเติมค่าชดเชยรายวันไว้ หากต้องนอนในโรงพยาบาลวันละ 1,000 เราก็จะได้วันละ 1,000 ค่ะ แต่ถ้าปีนั้นค่ะ เราซื้อสัญญาเพิ่มเติมไว้แล้วไม่ได้มีการนอนโรงพยาบาลเลย เบี้ยนะคะที่เราจ่ายไปก็จะสูญเปล่า เพราะว่ามันเป็นการซื้อความคุ้มครองในปีต่อปีค่ะ เหมือนกับประกันวินาศภัยนั่นเอง สำหรับนะคะสิ่งที่ต้องพิจารณาเวลาที่เราซื้อสัญญาเพิ่มเติมนะคะ มี 3 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกค่ะก็คือเงื่อนไขความคุ้มครอง แต่ละสัญญาค่ะจะมีเงื่อนไขความคุ้มครองไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าท่านซื้อเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับโรคร้ายแรง เกี่ยวกับสุขภาพ หรือเกี่ยวกับค่าชดเชยนะคะ อันที่2ค่ะ ข้อยกเว้นคือถ้าเข้าเหตุการณ์ในกลุ่มข้อยกเว้นแบบนี้ บริษัทประกันจะไม่จ่าย ดังนั้นข้อยกเว้นก็จะมีอยู่ในเล่มกรมธรรม์เช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่3ค่ะ คือเรื่องของระยะเวลารอคอยนะคะ เช่นถ้าเป็นแผนสุขภาพเนี่ยทำวันนี้พรุ่งนี้เคลมได้เลยไหม ยังนะคะ จะมีระยะเวลารอคอย 30 วันและ 120 วันเป็นต้นค่ะ มาดูส่วนแรกค่ะ ก็คือเรื่องของเงื่อนไขความคุ้มครองค่ะ เงื่อนไขความคุ้มครองคือเงื่อนไขต่างๆนะคะ ที่อยู่ในสัญญาเพิ่มเติมนั้นๆ ก็จะระบุความคุ้มครองการจ่ายไว้ชัดเจน ว่าอาการลักษณะไหนที่จะจ่าย นี่คือเรียกว่าเงื่อนไขความคุ้มครองในกรมธรรม์ค่ะ เช่น ซื้อแผนสุขภาพนะคะ แบบนอนโรงพยาบาลเท่านั้น ก็คือมีแต่ IPD ต้องไปนอนโรงพยาบาลเท่านั้น จึงจะเคลมได้นะคะ แต่เกิดเจ็บป่วยค่ะ ไปหาหมอแล้วกลับไม่ได้นอนโรงพยาบาล ไปหาหมอแล้วกลับแล้วถูกคิดเงินจากโรงพยาบาลส่วนนี้เคลมได้ไหม ไม่ได้ เพราะในเงื่อนไขความคุ้มครองไม่ได้มีระบุไว้ในกรมธรรม์ มีระบุไว้ก็คือต้องนอนโรงพยาบาลเท่านั้นแบบนี้เป็นต้น หรือ นะคะซื้อแผนที่คุ้มครองโรคร้ายแรงแล้วจ่ายเป็นเงินก้อนนะคะซึ่งในเงื่อนไขเนี่ยเขาเขียนเลยว่าต้องเป็นมะเร็งระยะรุกลามเท่านั้นจะจ่ายไปเลย 100% ของทุนทำทุน1ล้านได้1ล้านแต่เราค่ะไปตรวจเจอเป็นมะเร็งแค่ระยะเริ่มต้นไม่ถึงลุกลามแบบนี้ค่ะในกรมธรรม์ก็ไม่จ่ายเพราะไม่เข้าเงื่อนไขความคุ้มครองค่ะที่2ค่ะคือเรื่องของข้อยกเว้นที่บริษัทประกันค่ะไม่จ่ายมีอะไรบ้างนะคะก็จะถูกบรรจุไว้ในกรมธรรม์เหมือนกับเงื่อนไขความคุ้มครองค่ะเช่นค่ะฆ่าตัวตายภายในปีที่1หรือกระทำอัตตวินิบาตด้วยใจสมัครแบบนี้นะคะเข้าเงื่อนไขข้อยกเว้นบริษัทประกันไม่จ่ายนะคะหรือค่ะปกปิดความจริงแถลงความเท็จบริษัทประกันภัยมีสิทธิปฏิเสธการจ่ายสินไหมซึ่งเข้ามาตรา865ค่ะ3ค่ะถูกผู้รับประโยชน์ฆ่าตายนะคะแบบนี้เนาะจะคืนมูลค่าไถ่ถอนนั่นเองแต่ถ้าฆ่าตัวตายค่ะจะคืนเบี้ยนะคะไปที่กองมรดกแต่ถ้าถูกผู้รับประโยชน์ฆ่าตายก็จะคืนมูลค่าไถ่ถอนหรือมูลค่าเวนคืนในกรมธรรม์นั่นเองซึ่งนะคะทั้ง3เรื่องที่ปูบอกมาเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะว่าด้วยการประกันภัยค่ะข้อยกเว้นนะคะของสัญญาเพิ่มเติมนั้นๆกันบ้างค่ะแต่ละสัญญาเพิ่มเติมค่ะจะมีเงื่อนไขความคุ้มครองที่ไม่เหมือนกันรวมทั้งข้อยกเว้นที่ไม่คุ้มครองด้วยนะคะเช่นค่ะซื้อแผนสุขภาพค่ะถ้าเกิดนะคะเราซื้อแผนสุขภาพไปเลยระยะเวลารอคอยแล้วเกิดนะคะแท้งบุตรขึ้นมาไปนอนโรงพยาบาลนะคะระยะเวลารอคอยเนี่ยเกินแล้วเข้าเงื่อนไขไหมต้องนอนได้แต่ว่าอยู่ในข้อยกเว้นเพราะไม่คุ้มครองในเรื่องของการแท้งบุตรนะคะแบบนี้เป็นต้นรวมทั้งติดเชื้อ HIV ซึ่งนะคะตามหลัก New Health Standard ใหม่เนี่ยจะมีข้อยกเว้นที่ไม่คุ้มครองเหมือนกันทุกบริษัทค่ะอยู่ 21 ข้อนะคะลองดูใน Google ได้เลยนะคะ หรือค่ะซื้อแผนประกันนะคะที่คุ้มครองอุบัติเหตุไว้ที่เป็นสัญญาเพิ่มเติมนะคะเกิดอุบัติเหตุสูญเสียอวัยวะบาดแผลไฟไหม้แบบนี้คุ้มครองนะคะหรือสูญเสียนิ้วมือหรือตายด้วยอุบัติเหตุนะคะคุ้มครองนะคะอันนี้คือเข้าเงื่อนไขความคุ้มครองแต่ค่ะเกิดเมาสุราแล้วมีแอลกอฮอล์นะคะเกิน150มิลลิกรัมแล้วเกิดอุบัติเหตุแผนที่ซื้อไว้ไม่คุ้มครองนะคะเพราะว่าอาการของเมาสุราอยู่ในข้อยกเว้นของเงื่อนไขค่ะหรือค่ะซื้อแผนโรคร้ายแรงที่จ่ายเป็นเงินก้อนไว้นะคะเช่นนะคะมะเร็งระยะรุกลามถ้าเกิดนะคะเป็นมะเร็งระยะรุกลามเข้าเงื่อนไขจ่ายเป็นเงินก้อนทุน1ล้านบาทเลยนะคะแต่เผอิญค่ะไปบริจาคอวัยวะแล้วทำให้เกิดมะเร็งอันนี้อยู่ในข้อยกเว้นนะคะเป็นต้นหรือปฏิเสธไม่ยอมรักษา นะคะของเรื่องของโรคมะเร็ง อันนี้คืออยู่ในข้อยกเว้น ดังนั้นค่ะ ข้อยกเว้น และเงื่อนไขความคุ้มครองก็จะอยู่ในเล่มกรมธรรม์ลองศึกษาข้อมูลด้วยนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะที่ต้องพิจารณาก็คือเรื่องของระยะเวลารอคอยค่ะ เหมือนที่ปูยกตัวอย่างไปตอนต้นนะคะว่า ซื้อแผนสุขภาพวันนี้พรุ่งนี้นอนได้เลยไหม ไม่ค่ะ จะมีระยะเวลารอคอยค่ะ 30 วันนะคะ แล้วก็รอคอย 120 วันสำหรับ 8 โรคซึ่งก็จะมีระบุไว้ในกรมธรรม์ที่เราซื้อค่ะ เช่นนะคะ เราซื้อแผนสุขภาพโรคร้ายแรงค่ะ สามารถนะคะ คุ้มครองจ่ายเป็นเงินก้อนได้ไหม ไม่ได้ปกปิดในใบคำขอเลย แต่ผ่านไปแล้วเนี่ย2 เดือนแล้วเจอโรคมะเร็ง ครั้งแรกเลยไม่เคยปกปิดในใบคำขอแบบนี้บริษัทจ่ายไหม ต้องไปดูที่ระยะเวลารอคอยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะมีระยะเวลารอคอย 90 วัน ดังนั้นเคสนี้นะคะก็อยู่ในช่วงระยะเวลารอคอยแล้วเจอโรคร้ายแรง แบบนี้สัญญาเพิ่มเติมที่ซื้อไว้ก็ไม่คุ้มครองนะคะ เพราะว่าเจอโรคในช่วงระยะเวลารอคอยนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะก่อนที่ท่านจะเลือกนะคะผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตให้ตรงกับความต้องการแล้วนะคะ ก็ลองดูว่าเป็นสัญญาหลักนะคะ หรือว่าสัญญาเพิ่มเติม เงื่อนไขความคุ้มครองเป็นแบบไหนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจ แต่ถ้าเป็นสัญญาเพิ่มเติมเนี่ยดู 3 เรื่องหลักๆ เลยค่ะ อันแรกค่ะ เงื่อนไขความคุ้มครอง เรื่องที่ 2 ค่ะ ข้อยกเว้นที่บริษัทไม่จ่าย แล้วก็เรื่องที่ 3 ค่ะ ระยะเวลารอคอยนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่มีคำถามซื้อไปแล้วแล้วแบบประกันของเราเนี่ยมันเป็นแบบไหน สามารถสอบถามมาที่ LINE ส่วนตัวได้เลย ซึ่งแปะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างค่ะ